สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาพ้อกับ LOTUS ไลฟ์สไตล์อีกแล้วจ้ามาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว มื้อนี้ก็ เลาะสวนคือเก่าจ้ะเพราะว่า อ่าสิเลาะซุมื้อจ้ะสวนน่ะ บัดนี้ ก็ หม้องนี้ก็สิเป็นปลูกแบบว่า อ่าถั่วลันเตาจ้ะถั่วลันเตาก็บ่ทันได้ใหญ่ปานใดดอกจ้ะเพราะว่า แต่ว่าเขาก็ใหญ่ขึ้นมาแหน่กว่าเก่าอยู่จ้ะ แต่ว่าหั้ง อากาศมันยังเย็นอยู่แม่จ้ะเขาก็เลยบ่ทันอันนี้ปานใด ฝั่งทางนี้ที่แม่ทิพย์ปลูกไว้ก็คือ ถั่วจ้ะ แต่ว่าหางแม่ทิพย์หั้งใส่แนวครอบไปอยู่จ้ะเพื่อนๆเพราะว่า อากาศมันยังเย็นอยู่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย แม่ทิพย์ใส่แนวครอบอยู่ เพราะว่าอากาศมันยังเย็นอยู่มันเอาออกบ่ได้จ้ะเพื่อนๆเพราะว่า อากาศเย็นถึงครอบจั่งซี้มันก็บ่เป็นหยังเพราะว่ามัน มันเป็นพลาสติกใส พลาสติกใสมันก็ บ่เป็นหยังจ้ะเนี่ยแม่ทิพย์ครอบไว้ ก็มึงบ่เป็นหยังจ้ะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ปลูกลงไปน้ำยังพอได้หดจักเที่ยจ้ะเพื่อนๆ ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นถั่วลันเตาถั่วลันเตานี่ก็สิ ก็ ใหญ่แล้วเด้อจ้ะเพื่อนๆก็ใหญ่แล้วก็ขึ้นเขาขึ้นมือแล้วจ้ะเขาขึ้นมือแล้วแต่ว่าแม่ทิพย์หั้งบ่ทันได้ บ่ทันได้หาแนวมาเฮ็ดค้างให้เขาอยู่จ้ะเพื่อนๆ บ่ทันเฮ็ดค้างให้เขาอยู่ จั่งซี้จ้ะ เขาขึ้นมือขึ้นหยังแล้ว แต่ว่าอากาศมันก็ยังเย็นอยู่จ้ะ ขึ้นมือก็จริงแต่ว่าหั้งขึ้นบ่ทันได้ ต้นบ่ทันได้สูงปานใดนะจ้ะเพราะว่าอากาศเย็นอยู่ ก็ ปล่อยไปก่อนจ้ะ ตัวนี้ก็เป็นนะ นี่จ้ะ แม่ทิพย์ก็เอามาลงไว้แล้วแม่ทิพย์ก็ครอบไว้คือกันจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่า คือว่าล่ะจ้ะอากาศยังเย็นอยู่ ตัวนี้เป็นหยังวะติ นี่จ้ะ ตัวนี้เป็นเอ่อ บวบฝรั่งจ้ะเป็นซูกินี่จ้ะ บวบฝรั่งแม่ทิพย์ก็ครอบไว้จ้ะ เพราะว่าอากาศเย็น อ่ะจ้ะ ต้นตายก็ตายก็บ่เป็นหยังจ้ะเพราะว่ามันมีคันมันมีหลายต้นมันก็พอกินอยู่จ้ะ อืม นั่นจ้ะ โอเคอยู่ครอบไว้ จนกว่าอากาศเขาจะอุ่นขึ้นมาแม่จ้ะเพื่อนๆนี่ แม่นไปหมดเลยจ้ะเพื่อนๆซูกินี่ บันทางนี้ก็สิเป็นอ่า ทางนี้เป็น นี่ต้นนี้ เลี้ยงไอ้แม่เลยจ้ะเพื่อนๆแสดงว่าเขาบ่ทนหนาวปานใดจ้ะเพื่อนๆต้นนี้อากาศหนาวเขาเปลี่ยน เป็นใน สควอตจ้ะสควอตก็คือเป็นไอ้ตระกูลเดียวกันกับไอ้ฟักทองอะจ้ะนี่จ้ะเจออากาศหนาวไหมจ้ะเพื่อนๆก็เลยเป็นในลักษณะนี้ไปที่ปลูกปลูกไปเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆให้ว่ากินบ่ก็บ่กินหลายปานใดจ้ะแต่ว่าก็ปลูกไปเบิ่งทางใหม่ต่อจ้ะพวกนี้ก็เป็นในโคลัมบีจ้ะโคลัมบีที่กินหัวไหมจ้ะแต่ว่าแม่ที่ปลูกนี่ครั้งที่สองเลยจ้ะแม่ที่บ่ฮู้เป็นหยังว่าว่าเป็นหยังแบบเขาต่อยอดขึ้นมาเรื่อยๆเขาแทนที่เขาจะลงหัวบ่จ้ะเพื่อนๆแต่ว่าเขาบ่ลงหัวเขาจะต่อยอดขึ้นสูงๆแม่งสิจ้ะจังซี้แม่นหมดเลยจ้ะปีกายคือกันจ้ะเพื่อนๆมึงนี้แหละจ้ะเห็ดเห็ดจ้ะเพื่อนๆเออมันนี่มันเป็นเห็ดไอ้นั่นหรือเปล่าเห็ดไอ้เห็ดหูหนูไหมจ้ะเพื่อนๆมึงเนี่ยมึงเนี่ยจ้ะเพื่อนๆมึงเนี่ยเห็ดหูหนูได้จ้ะนี่เนี่ยแม่นไปหมดเลยจ้ะเพื่อนๆเขามาขึ้นน้ำไหม้แม่จ้ะน้ำไหม้ที่แม่ที่เอามาเฮ็ดกองแม่จ้ะเนี่ยมึงนี่แหละจ้ะที่ยิบเลยจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าอืมน่าจะแม่นตัวนี้กับเป็นต้นเฟลโลที่แม่ทิพย์ลงไปนี่เสียครอบไว้เพราะว่าอากาศมันเย็นจ้ะเพื่อนๆอากาศมันเย็นเลยต้องครอบเขานี่สิจ้ะมื้อนี้แหละจ้ะแม่นไปหมดเลยจ้ะนี่แม่ทิพย์ปลูกแม่ทิพย์ครอบไว้มึงเนี่ยแหละจ้าตัวนี้มึงเนี่ยกระเทียมจ้ะเพื่อนๆกระเทียมนี่เป็นกระเทียมแบบว่าแม่ทิพย์แม่ทิพย์อ่าตัดดอกเขาออกไหมจ้ะตัดดอกเขาออกแล้วก็เอามาลงใส่กองว่าให้ว่าให้มันเป็นปุ๋ยว่าซั่นจ้ะเพื่อนๆแต่มันบ่แม่นเอาดินมากบว่าให้เขาเป็นปุ๋ยตายเปื่อยเป็นปุ๋ยว่าซั่นว่าขึ้นงามกว่าเก่าขึ้นงามบ่ที่นี่มื้อนี้พุ่นน่ะอ้วตัวอยู่เอามากองกันไว้เขาก็ขึ้นจังซี่เลยจ้ะเพื่อนๆเออก็ว่ามื้อนี้จ้ะโอ้ยพุ่นน่ะมื้อนี้จ้ะขึ้นอ้วตัวแม่จ้ะเพื่อนๆเอ้ยขึ้นคักขึ้นแน่งามคักงามแน่พุ่นน่ะทั้งๆที่แม่ที่ว่าบ่ได้ปลูกคือเอามากองกันไว้นี่ว่าให้มันเป็นปุ๋ยว่าซั่นว่าให้มันเปื่อยเป็นปุ๋ยว่าซั่น <laughs> ไปจะไปต่อจ้ะ นี่ทั้งนี้ก็เป็นจะเห็ด อืม ม้วนนี่ก็กำลังต่อยอดจ้ะ กำลังต่อยอดพวกสตอนี่สตรอเบอรี่นี่อยู่ข้างนอกจ้ะเพื่อนๆกำลังต่อยอดต่อหยังคือกันบ่คืออยู่ในกรีนเฮาส์เด้จ้ะเพื่อนๆ ป๊าดมึง มึงจ้ะเพื่อนๆ เฮ็ดจ้ะมึงแน่พุ่นน่ะเขามาขึ้นอยู่นี่ แม่ทิพย์ก็บ่ได้ใส่ใจปานใดเด้จ้ะเพื่อนๆมึงนี่ เฮ็ดหูหนูเลยจ้ะ พุ่นน่ะมันเขาขึ้น แม่นหมดเลยจ้ะ พุ่นน่ะ อืมเขาเขามาขึ้นอยู่กับไม้อัดแม่จ้ะเพื่อนๆ อืม ต้นลูบับนี่จ้ะเพื่อนๆ แม่ทิพย์ก็เพิ่งเก็บไปเด้อจ้ะ เพิ่งเก็บไปวังบ่โดนนี่แม่จ้ะเพื่อนๆขึ้นหนาอีกเลยจ้ะ ขึ้นหนาอีกแล้วเพราะว่าแม่ทิพย์เก็บไปเก็บไปให้น้องสาวแฟนแม่จ้ะเพื่อนๆ ขึ้นหนาอีกคือเก่า แม่ทิพย์สิลอง เก็บไปเฮ็ดเอ่อแกงส้มมึง ว่าสิเป็นจั่งใดจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวมื้อใหม่สิมาลองเก็บไปเฮ็ดแกงส้มมึงเพราะว่า รสมันออกเปรี้ยวอยู่แล้วจ้ะ ต้นเนี่ย แต่ว่าบ่เก็บมื้อนี้เดี๋ยวมื้อใดสิเฮ็ดกันจ้ะ จังสิออกมาเก็บเอาแม่จ้ะเพื่อนๆเอาจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์ก็สิไปก่อนจ้ะขอบคุณ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจที่เข้ามากำลังใจแม่ทิพย์ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนเข้ามาหา จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ทิพย์นำแน่เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ทิพย์ หรือเพื่อแม่ทิพย์อัพคลิปใหม่ๆลงไปก็จะได้เห็นง่ายๆจ้ะ สำหรับคลิปนี้แม่ทิพย์ไปแล้วจ้าพบกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย